สวัสดีมีความสุขหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีสิพาย่างเลาะเบิ่งผู้บงผู้บ่าวหัวเผือกหัวมันแถวนี้แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเทศกาลหยังเด้อจ้ะเด้อ เป็นวันที่มีแดดออก ฝรั่งเขาเจ้าก็เลยออกมากินกาแฟ มาชอปปิง มานัดเจอกัน พบปะกันเพื่อนฝูงตามประสาเนาะจ้ะ บ้านเพิ่นบ่ค่อยมีแดด พอมีแดดเนี่ยก็นัดเจอกันจั่งซี้ล่ะแตกสวดสวดอยู่ จักลูกไผผัวไผ โอ้โห นี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา <laughs> เป็นได้เสียงดีบ่พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อข้อยเด้อ ปีหน้าข้อยจะไปประกวดไมค์ทองคำฝังมุก ใครโจยใหญ่เอาไปเลย ข้อยมาอยู่นี่โดนแล้วข้อยย่างบ่ทันฝรั่งจักเทื่อพี่น้อง เขาก็ย่างปกติของเขาเดะฝรั่ง แต่ว่าข้อยจ้ำเอาจ้ำเอายังบ่ทันเพิ่นอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเขาเจ้าหนาว เขาเจ้าสิไปไสก็เลยฟ้าวย่างเข้าตึกเข้าไปสถานที่ที่เพิ่นต้องการไปเลยจ้ะ ภาษาก็บ่ได้จักอยู่เอาเพื่ออิหยัง ข้อยก็งง <laughs> พู้นน่ะ เป็นตาม่วนบ่เห็นแดดเต้นใส่เพลงพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย บอกภาษาก็บ่ได้บ่รู้เรื่องเว้าได้แต่ว่า You wanna see me? If you don't see me, I see you there ว่าซั้น <laughs> นี่แหละเห็นบ่พี่น้อง ผัวเขาทั้งนั้น แต่อีฉันจะเอา มาเด้อ มาปีนต้นงิ้วนำกันผู้ใดมักผัวเขา <laughs> รักได้นะจ๊ะผัวเขา แต่บ่ บ่สนับสนุนให้ไปแย่งผัวเขาเด้อจ้ะเด้อ เมืองบาธประเทศอังกฤษ เอ่อ สถาปนิกเขาเจ้าจะออกไปทางโรมันจ้ะพี่น้องคะ เพราะสมัยก่อนนี่มีทหารโรมันเขาเจ้ามาตั้งค่ายอยู่เมืองนี้จ้ะ มาปักหลักตั้งค่าย แล้วก็มาขุดเจอบ่อน้ำพุธรรมชาติ ตั้งแต่สมัยพู้นล่ะ อเล็กซานดรา คลีโอพัต ผัวของคลีโอพัตราพู้นล่ะ คือท้าวฮวมไปไกลแท้ เออ นั่นแหละ สรุปก็คือมีทหารโรมันเขาเจ้ามาตั้งค่ายอยู่นี่ล่ะจ้า เพราะน้ำพุ น้ำพุอันนี้ผู้ใดเป็นกลากเป็นเกลื้อนไปนอนแช่ก็เซาว่าซั้น ก็เลยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของเมืองบาธเพิ่นจ้า ส่ำนี้ล่ะ ประวัติที่รู้รู้มา <laughs> ที่ได้ยินฝรั่งเขาเว้าสู่ฟังจ้า เห็นบ่เสาก็สไตล์โรมันจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่บ่มีโควิด tourist หลายหลายพี่น้อง ช่วงโควิดมานี่อยากเงียบแหน่ สมัยแต่กี้ครึกครื้นคือหยังนี้ในเมืองน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ย แตกบึมๆอยู่คนจักพากันออกมาหยัง เออ ก็วิวเก่าๆล่ะพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้า วิวเก่าๆเพราะมันเป็นเมืองน้อยๆหนึ่งมื้อหน้าแล้วมีโอกาสไปเที่ยวเมืองอื่นสิถ่ายมาให้เบิ่งอยู่ดอกจ้า ขนมร้านนี้ก็เป็นตาแซ่บแซ่บของหวานนะ แต่ว่าข้อยเป็นคนที่บ่ค่อยกินของหวานจ้า ข้อยอยากกินคนขายอยู่ข้างในพู้นน่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บแจ้อ้าย <laughs> กะเทยเนาะ จังไรคือเก่าล่ะพี่น้องข้อย เออ เห็นบ่พี่น้อง อืม คนขับรถข้อยมารับแล้วจ้า รถส่วนตัวข้อยมาแล้ว มีฮอดคนต่างเมืองเพิ่นมาลากกระเป๋ามานี่สงสัยสิมีงานปาร์ตีมื้อแลงจ้า เขาเจ้าสิมาค้างคืนอยู่นี่ น่าจะเป็น ถ้าเป็นเฉพาะผู้หญิงน่าจะเป็นงานปาร์ตี้ hen night นะจ้ะ คืนสละโสดของเขาจ้ะ แบบคล้ายๆแบบว่า เฮ้ย ฉันจะได้ผัวแล้ว กูจะได้กินจ้อยแล้วเว้ย อหย่างสินะ ปาร์ตี้ล่าอำลาความโสดจ้ะ ไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ คนขับรถมาแล้วจ้า รถส่วนตัวมาแล้ว บ๊ายบาย